เพื่อนๆยังจำอดีตปีกจอมพลิ้วของเชลซีได้ไหมครับที่ตั้งแต่เจ้าตัวย้ายไปร่วมทัพกับราชันชุดขาวก็โดนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกตลอดหลายฤดูกาลเจ้าตัวได้ลงสนามไปเพียง76เกมเท่านั้นนอกนั้นก็เล่นนอนเจ็บแทบจะหายไปจากสารระบบฟุตบอลครับและอย่างที่ทุกคนรู้กันเจ้าตัวยกเลิกสัญญาเก็บกระเป๋าออกจากซานเตียโกเบอร์นาบิวเรียบร้อยแต่จนแล้วจนรอดจนถึงวินาทีนี้ก็ยังไม่มีต้นสังกัดไหนได้ลายเซ็นของปีกเบลเยียมคนนี้ไปครองสักทีครับตลาดซื้อขายในยุโรปจะปิดตัวในอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้แล้วครับแม้ว่าเจ้าตัวจะยกเลิกสัญญากับราชันชุดขาวไปตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาโน่นแล้วครับและก็ดูเหมือนว่าปีกชาวเบลเยียมรายนี้จะดูไม่ทุกข์ไม่ร้อนกับการไร้ต้นสังกัดของแกเลยสักนิดครับเพราะว่าล่าสุดเจ้าตัวโผล่ไปนั่งชิลย้อมผมกับร้าน A-STAR บาร์เบอร์ในกรุงลอนดอนครับจนแฟนบอลคิดไปเองว่าหรือนี่จะเป็นการเสริมหล่อเพื่อที่จะชูเสื้อกับสโมสรไหนหรือเปล่าก็เลยมี account รายหนึ่งเก็บความอยากรู้ไว้ไม่ไหวคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวและถามว่าไม่มีใครจะเซ็นสัญญากับคุณเลยหรือยังไงก่อนที่เจ้าของร้านบาร์เบอร์ผู้ที่มีโอกาสได้เมาส์มอยกับอาซาระหว่างนั่งย้อมผมจะออกมาตอบคอมเมนต์ดังกล่าวว่ามันน่าตลกมากเลยที่เขาบอกว่าเขาปฏิเสธไปแล้วถึง6สโมสรและถ้าคำตอบดังกล่าวจากบาร์เบอร์เป็นเรื่องจริงจากปากอาซาเรามาลองไล่เรียงกันดูครับเขาน่าจะปฏิเสธดีลจากเมเจอร์ลีกอย่างทีมแวนคูเวอร์ไวท์แคปไปแล้วและอีกทีมในลีกบ้านเกิดอย่างโมเลนบีชที่มีคิเรียนอาซาน้องชายสุดที่รักค้าแข้งอยู่ส่วนอีก4ทีมยังคงเป็นปริศนาครับว่ามีทีมไหนบ้างที่สนใจแข้งกระดูกยุงรายนี้ครับจะว่าไปอาซาปฏิเสธไปแล้วถึง6สโมสรแกจะย้ายไปอยู่ที่ไหนกันครับหรือว่าอาซาในวัย32ปีกำลังรอสัญญาจากบ่อน้ำมันลีกซาอุอยู่อีกไม่กี่วันตลาดซื้อขายของยุโรปก็จะปิดตัวลงแต่ตลาดซื้อขายในลีกซาอุยังคงเปิดกว้างครับสงสัยที่พี่แกปฏิเสธขนาดนี้น่าจะรอสัญญาจากลีกซาอุอยู่แน่ๆครับจะว่าไปถ้าพี่อาซายังว่างอยู่แบบนี้สนใจย้ายมาเตะบอลเดินสายแถวบ้านผมไหมครับเงินรางวัลอาจจะไม่มากเท่าไหร่แต่รับประกันว่าเครื่องดื่มไม่ขาดแน่นอนครับเอาละครับและก่อนจากกันไปขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ได้ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ